สวัสดีจ้า พามาตัดมะเขืออีกแล้วค่ะ โตยังลูกนี้ ลูกนี้ยังไม่โตเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปดูลูกโน้นนะคะ ตัดใบออกก่อนนะ ได้แล้วยังลูกนี้ ลูกนี้ก็ยังไม่โต เอาใบซ่อนไว้ใต้นี้เลย เจอแล้ว โอ้ย ลูกนี้เบ้อเร่อเลยค่ะ โตไหมคะ อันนี้ยังไม่โตนะคะ มาให้ดู นี่ แล้วก็มีข้างในนู้นอีกลูกหนึ่ง มันก็ยังไม่โต นะ นะคะ ลูกนี้โตได้แล้ว ใส่ในนี้ก่อน ไม่รู้ว่าตัวอะไรแอบมากินไดโนเคลเรา ทิ้งขี้ไว้ด้วย เนี่ย เห็นไหม ทิ้งขี้ไว้ด้วย สงสัยจะเป็นหนอน ตัวเขียวๆใหญ่ๆตาโตๆค่ะ หายังไงก็ไม่เจอ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาหาอีก เดี๋ยวไปเก็บมะเขือหน้าบ้านกันเนาะ จ้ะ มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ นี่ใต้เราอยู่กันใต้ต้นมะเขือนะคะเนี่ย มะเขือม่วงรีนะคะ นี่จะเป็น กาวที่เราใช้ดักแมงวันทอง แล้วก็แมลงเล็กๆนะคะ ที่มา กัดกินใบของมะเขือเราเนาะ จะมีทั้ง มะเขือยาวม่วงแล้วก็มะเขือกลมม่วงนะคะ ข้างในนู้นก็จะเป็น มะเขือยาวม่วงนะ แต่แม่น้อยไม่รู้จะเข้าไปได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเก็บลูกนี้ก่อน เห็นไหมคะ สองลูก เดี๋ยว ตั้งท่าก่อนว่าจะเข้าไปยังไง เดี๋ยวคงไปเก็บเองนะคะ ในนู้นมัน เข้าลำบากนะคะ เพราะว่าใบเขา ปกคลุม ทางเดินไปหมดเลยนะคะ ต้องแหวกต้องอะไร นี่ก็ แปลงผัก อันนี้ก็ต้องเหยียบแปลงผักอันนี้ไปเก็บนะคะ เมื่อกี้มะเขือ โอเค เดี๋ยวแม่น้อยขอไปเก็บนะคะวันนี้ ขอไปเก็บมะเขือเองนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ